บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมรับเงิน หนึ่งพัน บาท เงินเข้าวันไหน ฟังด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ จากมติครม.นะคะ เห็นชอบและอนุมัติการเพิ่มวงเงินสนับสนุนมาตรการลดภาระค่าครองชีพ และฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ด้วยโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนระยะที่สาม ได้เพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม เพิ่มเติมอีกจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน นั่นคือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมค่ะ ทั้งนี้เดือนธันวาคมนี้ซึ่งถือเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกรมบัญชีกลางสังกัดกระทรวงการคลัง ได้โอนเงินให้ผู้ถือบัตรจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านราย เป็นประจำทุกเดือนนะคะ ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ สำหรับรายละเอียดไทม์ไลน์การโอนเงินของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคม ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ต่อเดือนโดยเป็นวงเงินเดิม สองร้อย และ สามร้อย บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ห้าร้อย บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกทม และปริมณฑลค่ะ และวันที่ สิบแปด ธันวาคม สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เงินคืนค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้ชำระเอง ส่วนเกินที่ประชาชนจ่ายมาจะได้รับคืนทุกวันที่ สิบ ของเดือน สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้นั่นเองค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ โอนเงินเบี้ยความพิการรับเงิน หนึ่งพัน บาท เพิ่มเงินเบี้ยความพิการจำนวน สองร้อย บาท ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากจำนวน แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ